โอ้ บักพี่ล่ม บักคอดแบงเอ้ย กูลืมมึง บักเกาะคุยข้างในว่าดีๆ บักเงินดีข้างในว่า บักอ้วน มึงตายไปอ้วน ยังบ่ตาย บักอ้วนยังบ่ตายนะ บักวอลเกอร์ ไอ้สวัสดิ์เนี่ย ยังบ่ได้ตายกันว่ะ เออ สำหรับเพลงต่อไปนะครับ Street King นะครับ แปลว่าเมืองของพระราชานะครับ มึงให้ใส่หยังซั่น กูให้ใส่ตัวนี้เพื่อน ตัวนี้กับกลองสองตัว เออ เออ เคาะเบาๆ เออ โอ้ ก็เข้ากันนี่ดีวะแล้วว่า เข้ากันแล้วเนาะ เพลงหมาตัวนี้ เออ บ่แล้วครับ มันหมายถึงอันนั้นครับ มันหมายถึงว่าเฮาทุกคนนี่ใช้เงิน ใช้ธนบัตร แล้วเวลาเฮาบ่มีอยู่บ่มีกินนี่ครับ ส่ำหมาตัวหนึ่งครับ ไปหาขออยู่ขอกินเขาเจ้านะ นั่นแหละครับ ครับ แล้วเฮาก็เบิ่งว่าเฮาไปอยู่ไปกินนำผู้ใด แต่กี้นะครับ เข้าใจไหม แล้วทีนี้ตอนเฮาอดโซนี่ส่ำหมาตัวหนึ่งแหละครับ เฮาต้องตอบแทนบุญคุณเพิ่นครับ ครับ เออ กูว่าตอนนั้นวะ ตอนกูนั่งเบิ่งหนังไลออนคิงนี่เนาะ แม่นเนาะ แม่นว่าซั่น นั่งเบิ่งหนังไลออนคิง ฮะ
เฮาเป็นเมนเด้อ บ่ต้องปลุก นอน
<laughs> เดินเข้าไปแล้ว โอ้คุย <laughs> รู้ดีนะ ได้ก่อน